สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเค
Okay.
เจ๊ดำนะวันนี้จะพาไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ คู่เวลาตี 3ตรงรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ก่อนจะไปดูว่าเลือกคู่ไหนมา ซึ่งไม่ต้องดูแล้วไหม ก็ใส่มาขนาดนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ฝากไปด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันหน่อย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ กดไลค์ตั้ง See First YouTube โอเค เจ๊ดำวิเคราะห์บอลล้วนๆในนี้ กด subscribe ให้ฉันด้วยนะยะอีพวกหอยหลอดทั้งหลายนะ เอามาดูกันเลยตี 3ตรงนะอตาลันต้าเล่นที่แบกาโมดวลกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะอตาลันต้าเนี่ยชนะ 3 เสมอ2เขาจะ5เกมหลังสุดฟอร์มใช้ได้นะ แพ้ยากมาก ส่วนเรอัลมาดริดของซีดานชนะ 4 แพ้ 1 นะ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยอตาลันต้าวันนี้เกมรับก็ตัวเก่าๆทั้งหมดเลยราฟาเอลโตรอยคริสเตียนโรเมโรตรงกลางเนี่ยคู่กลางคู่นี้นี่เล่นดีมากมาเทนเดรูนกับเรโมฟรอยเลอร์นะและตัวรุกเป็นหน้าที่ของอเลฮันโดโกเมสหลุยส์มูเรลแล้วก็ดูวันซาปาต้านั่นเองนะส่วนมาดริดเนี่ยมีนัชโชมีราฟาเอลวารานแฟกลองเมนดี้แต่ก็ตรงกลางเป็นโทนี่โครสลูก้าโมดริชคาเซมิโร่พวกนี้ตัวรุกใช้มาโกเซนซิโอกับวินิชุสจูเนียร์นะพวกแก คู่นี้อตาลันต้าบังคับชนะเรอัลมาดริดนะโอ้ไม่น่าเชื่อนะโลกฟุตบอลเรามาถึงวันที่อตาลันต้าเป็นต่อมาดริดแล้วเว้ยโอ้อตาลันต้าบังคับชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ได้แฟนๆโอเคเลยแต่ถ้าเสมอนี่แฟนๆไหล่เจ็บหนึ่งข้างตัวชาครึ่งซี่อะไรแบบนี้ซึ่งนำดูแล้วมาดริดไม่น่าถึงแพ้ว่ะไม่รู้ดิโอกาสเสมอสูงอะคู่นี้เพราะนั้นวันนี้เรอัลมาดริด
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First ด้วยแล้วก็ YouTube Subscribe กันได้ที่โอเคเจ๊ดำนะจะเพราะวิเคราะห์บอลตรงนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้กันแล้วกันอย่าลืมนะคืนนี้ขอให้ดูฟุตบอลอย่างมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์กันแล้วกันดูแลสุขภาพด้วยนะพวกแกนะโอเคเจ๊ดำลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีฮะ